มีใครหมานกันบ้างไหมครับสำหรับเลขผ้าป่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง 30,999 บาทตรงๆเลยนะครับ แน่นอนว่าหลังจากที่ FC เจ็บช้ำน้ำใจจากรางวัลคมชัดลึกอวอร์ด อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาคืนทันตาเห็นเลย จะว่าเป็นเรื่องบังเอิญก็บังเอิญ แต่มันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกและน่าจะเกิดขึ้นต่อครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ทอดผ้าป่าวัดหนองคูเด้อจ้า นะ
ไป เดินทาง
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับแน่นอนว่าวันนี้ 16 พฤษภาคม 2568 เป็นวันหวยออกนั่นเองครับหวยรัฐบาลไทยและหวย ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านด้วยแน่นอนว่าหวยรัฐบาลไทยพ่อพ่อแม่ FC ก็น่าจะได้เฮกันไปหลายๆคนเลยใช่ไหมล่ะครับเนื่องจากเลขที่ออกมาเนี่ยต้องบอกกันแบบนี้ครับว่าตรงกับเลขผ้าป่าของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยกับ3ตัวท้าย309ซึ่งเลขผ้าป่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ 30,999 บาทและแน่นอนว่า2ตัวก็ออก87ซึ่งแน่นอนว่าครู1หรือว่าพ่อฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้เป็นการทำคอนเทนต์ไว้หน้าเซเว่นในการชั่งน้ำหนักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแกล้งครู1แกล้งพ่อฮักนี่แหละครับเลขมันออกมา87กิโล2ขีดซึ่งแน่นอนว่าพ่อฮักก็มีการทำคลิปชี้แจงทำคลิปบอกบุญกันไว้แล้วและ FC ก็ต่างกันไปตีเลขกันไปต่างๆนานาบางคนก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างบางคนถูกเต็มๆบางคนไม่ถูกและแต่ดวงกันจริงๆครับสำหรับเลขที่ใกล้ตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นก็อยากจะบอกแบบนี้นะครับว่ากับการที่ เลขออกมาใกล้ตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยถ้าตามแบบความเชื่อความศรัทธาเลยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีบุญญาธิการมหาศาลเลยแหละครับเพราะว่าคนที่คิดดีทำดีกับน้องเนี่ยก็จะได้สิ่งดีๆที่ตามมาอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นแน่นอนว่าในอดีตที่ผ่านมาเราเห็นกันผ่านตากันมานักต่อนักแล้วกับเรื่องตัวเลขแต่นั่นต้องย้ำแบบนี้นะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ใช่หมอหวยอุ๋งอิ๋งเป็นหมอลำแต่สิ่งที่พ่อแม่ FC เนี่ยก็เอาไปตีกันต่างๆนานาเอาไปตีเลขเอาไปซื้อกันต่างๆนานาก็เป็นแบบเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความเป็นเอาไปลุ้นกันสนุกสนานกันเฉยๆแต่ไม่อยากให้คิดว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใบ้หวยไหมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบอกหวยไหมไม่อยากให้คิดอย่างนั้นครับนั่นก็ไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยแต่ที่นำมาซื้อนำมาลองลุ้นเสี่ยงโชคดูมันก็เป็นสิ่งที่เราเล่นสนุกเป็นเกมสนุกสนุกของเราอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ซื้อถึงขั้นแบบว่าบ้าเลือดเป็นแสนเป็นล้านเราก็ซื้อเป็นเล็กๆน้อยๆแต่นั่นต้องยอมรับแบบนี้นะครับว่าวันนี้นั่นก็ได้โชคกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเช่นกันกับเลขผ้าป่าสามัคคีที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อเอกแม่หน่อยได้ไปทอดผ้าป่าที่วัดหนองคูเลขยอดผ้าป่าก็คือ 30,999 นั่นแหละครับนั่นก็ซื้อไว้เล็กๆน้อยๆเพื่อเป็น ลุ้นกับพ่อพ่อแม่ FC ในช่วงวันหวยออกนั่นเองครับ แต่แน่นอนว่าพ่อพ่อแม่ FC หลายๆ คนก็น่าจะมีเฮกันไปตามๆ กันเลยนะครับ เนื่องจากตอนนี้บ้านฮักกระจัดกระจายมาก มีการออกมาเปิดเผยว่าถูกกับน้องอุ๋งอิ๋งอีกแล้ว ถูกเลขกับลูกสาวอีกแล้ว ถูกเลขกับน้องสาวอีกแล้ว ซึ่งก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันนั่นแหละครับ อย่างที่นนท์เคยบอกไปว่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ใช่หมอหวย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือหมอลำ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือซูเปอร์สตาร์สาวน้อยเพชรบ้านแพง ส่วนแน่นอนว่าใครจะเอาเลขอะไรไปซื้อเลขไหนอะไรยังไงก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนั่นเองครับ นั่นก็ไม่ได้ที่จะคิดว่าจะถูกอะไรมากมายขนาดนั้น เช่นกันแต่ต้องยอมรับแบบนี้กับเลขใกล้ตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นั่นก็ถูกมาเรื่อยๆ ถูกมาบ่อยๆ เช่นกัน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อบังเอิญไปไหม แต่สิ่งที่ FC เอามาแซวกันขำๆนะครับ ก็อยากให้เป็นการรีแลกกันหลังวันหวยออก FC บอกว่าหลังจากที่พ่อพ่อแม่ FC เนี่ยหมดเงินกับการทุ่มโหวตรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดไปแล้ว หลายคนหลายพันหลายหมื่นหลายแสนกันเลย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาคืนทันตาเห็นนี่แหละครับก็คือบอกโชคให้โชคพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ต่างโหวตให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกัน หลายๆ คนก็ถูกกันเป็นหลักแสนกันเลยทีเดียว บางคนก็หลักหมื่นหลักพันก็ว่ากันไปตามเนื้องานนะครับ แต่แน่นอนว่ามันจะเป็นการบังเอิญไปไหมกับการที่รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดมันเปิดเผยไปเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ออกมาพูดแล้วว่าไม่ได้ไม่เป็นไรรักพ่อพ่อแม่แม่ FC เหมือนเดิมพ่อพ่อแม่ FC ก็คือรางวัลที่ดีที่สุดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แต่แน่นอนว่าวันที่ 16 พฤษภาคมเหมาะเจาะกันเลยทีเดียวกับรางวัลกับเลขท้ายกับเลขท้าย 3 ตัว กับเลข 2 ตัว กับเลข 2 หลัก ซึ่งแน่นอนว่าพ่อพ่อแม่ FC ก็เอาเลขที่ใกล้ตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับไปลุ้นกัน และแน่นอนว่าก็ถูกหวยกันเป็นว่าเล่นเลยครับวันนี้แน่นอนว่ามาลัยพ่อกรรชัยวันนี้ถ้าไลฟ์สดน่าจะมีแสนแตกอย่างแน่นอน ส่วนมาลัยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในงวด 309 หรือว่า 87 วันนี้ก็น่าจะคึกคักกันแน่นอน ทีมงานมาลัยเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับสำหรับวันนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้หลังจากที่เงินในบัญชีเข้าแล้วพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็จะน่าจะโอนมาลัยให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเช่นกัน เช่นเดียวกับนั่นนี่แหละครับก็มีติดให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเล็กๆ น้อยๆเพราะว่าก็ไม่ได้ถูกเยอะเหมือนกับพ่อพ่อแม่แม่ FC บางคนที่เขาตั้งใจที่จะซื้อกันเลย แต่นั่นก็คือแค่ลุ้นกันพอสนุกสนานเป็นสีสันในแต่ละงวดในแต่ละวันไปแค่นั้นเองแหละครับ และก็คลิปนี้ก็คือไม่อยากจะ พูดอะไรเยอะ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นอีก และมันอาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคต กับเรื่องที่มันบังเอิญไปหรือไม่นั่นแหละครับ แต่นั่นก็อยากจะสรุปให้ฟังแบบนี้กับเรื่องที่มันเกิดขึ้น ผ่านชีวิตประจำวันน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มันเกิดขึ้นโดยบังเอิญ มันเป็นความบังเอิญซ้อนความบังเอิญอีกทีหนึ่งหรือไม่ เพราะพ่อแม่ FC ก็ต่างตั้งคำถามกับเรื่องแบบนี้มานักต่อนักแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายที่ดิน การตัวเลขต่างๆ หรือว่าการให้โชคการสอบผ่านนู่นนี่นั่นเพราะพ่อแม่ FC ก็ต่างที่จะท่องคาถาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแน่นอนว่ามันเป็นความเชื่อทางจิตใจ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล มันเป็นสิ่งที่เรารักและศรัทธาศิลปินคนหนึ่ง นั่นอยากให้มองแบบนี้ครับ ไม่อยากให้มองว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นคนที่บอกหวยแม่น เป็นคนที่มีนู่นนี่นั่น แต่อยากให้บอกแต่สิ่งที่นั่นสัมผัสได้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือเป็นคนที่บริสุทธิ์ เป็นคนดี เป็นคนบริสุทธิ์ใจ เป็นคนใจบริสุทธิ์ เป็นคนที่มีความมีเมตตากรุณา และแน่นอนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนที่มีบุญญาธิการสูง มันถึงทำให้บุญที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพยายามสั่งสม พยายามเสริมสร้าง มันแผ่มาให้พ่อพ่อแม่ FC ได้รู้สึกแล้วก็ได้สัมผัสแล้วก็ได้นี่แหละครับ ได้โชคได้ลาภกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตามๆกันไปด้วย แต่สิ่งที่นั่นอยากจะย้ำก็คือไม่อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ครับงมงายในเรื่องของการเล่นการพนันหรือการเสี่ยงโชคมากนัก เอาแค่พอเหมาะพอควร เอาแค่พอสนุกสนาน พอได้ลุ้นไปกับลูกสาว พอได้มีคอนเทนต์มาอ้างกัน พอได้มีคอนเทนต์มาเล่ากันสนุกสนุกแค่นั้นนั่นเชื่อว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่พ่อพ่อแม่ FC มีความสุขกับการใช้ชีวิต มีความสุขกับการที่ได้ดูหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีความสุขที่ได้ดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังคงความน่ารักแบบนี้ไปเรื่อยๆ และวันนี้แน่นอนว่าเล่นกันอยู่ที่มหาสารคาม จับตามาลัยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับว่าจะคึกคักขนาดไหนว่าจะพวงโตขนาดไหน หรือไม่ก็เป็นวันพรุ่งนี้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการรวมมาลัยปิดวงที่ไลฟ์สดพ่อกานต์ชัยก็เป็นได้สำหรับ 309 และ 87 ที่มันเป็นความบังเอิญที่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีก และน่าจะเกิดขึ้นต่อในอนาคตสำหรับคนดวงเฮงสำหรับคนที่มีบุญญาธิการสูง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และนี่ก็คือภาพรวมที่เกิดขึ้นที่นนท์อยากจะหยิบยกมาเล่าให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้รับชมรับฟังกันหลังวันหวยออกนั่นเองครับพ่อพ่อแม่ FC คนไหนที่หมานบ้าง ถูกรางวัลบ้าง หรือไม่ถูกรางวัลบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาร่วมแชร์ความรู้สึก ร่วมแชร์ประสบการณ์กันว่าเราเคยถูกหวยกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากี่งวดแล้ว หรือว่าเราเป็นคนที่ไม่มีดวงเลย แน่นอนว่าก็พร้อม support น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เช่นเคยนั่นแหละครับ เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือดวงใจของพ่อพ่อแม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนไปแล้วณขณะนี้ ก็ย้ำกันช่วงสุดท้ายแล้วกันครับกับรางวัลลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแน่นอนว่ายังมีโอกาสโหวตถึงวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 หากพ่อแม่ FC ที่มีความต้องการอยากให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้รับรางวัลนี้อีกเป็นปีที่ 3 นะครับ ก็เข้าไปร่วมโหวตกัน ไม่ต้องโหวตผ่านทาง SMS ก็ได้ โหวตผ่านทางฟังสถานีลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วนำแต้มมาโหวตให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เรียกได้ว่าคะแนนมันประมาณ 80% เท่านี้ก็เพียงพอแล้วละครับสำหรับรางวัลลูกทุ่งเน็ตเวิร์กขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนั่นเอง และหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับ หากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเกี่ยวกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือเกี่ยวกับคายอ้อ แน่นอนว่า 17 กรกฎาคมนี้รับชมทุกโรงภาพยนตร์ ก็จะหยิบยกประเด็นแบบนี้มาเล่าให้พ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้นั่นต้องลาไปก่อนสำหรับคนดวงเฮงทั้งหลาย สวัสดีครับ